เสียเวลา1 ชั่วโมงน้องเกสไปเรียนช้าเลยใส่ไม่ดีจริงๆจอดขวางคนอื่นใส่เกียร์พีรีบไปซิ่ง
ซิ่งป๊าป๊าซิ่ง
สวัสดีครับพ่ออิน
สวัสดีค่ะน้องพี
นี่เป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะไม่มีหมอกับน้องกาย เพราะว่าน้องกายป่วย
ดีนะตรงนี้โกโก้คันเอาไว้อยู่ใน
พ่ออินก็เลยต้อง เรียกไงอะ ตื่นมา กับภารกิจของ
มาม่า
ทุกคนที่ ไม่มีหมาในวันที่ไม่มีหมาแล้วกันอันนี้เป็น VLOG ที่มันไม่มีหมาต้อง ทำนี่ตื่นเช้ามานี่ก็ทำกินง่ายๆครับไม่มีปัญญาทำดีกว่านี้ก็คือเป็น
แล้วผมก็ต้อง
คอนเฟกเดี๋ยวทำคอนเฟกเพราะว่า พ่ออินก็คงทำอะไรได้ไม่ได้เยอะเท่า
เทนมใส่
แม่แอนเนาะ เทนมใส่เสร็จละเกดก็กินได้ ทีนี้เดี๋ยว เรื่องผมทำไงอ่ะ ฮะ
ทำให้
เดี๋ยวมัดให้
ไม่
ฮะ ดูสิไม่ยอมให้พ่ออินมัดให้แล้วให้ใครทำให้อ่ะ
ไม่ค่อยค่ะ
อ๋อให้แม่ก้อยทำให้โอเคเป็นแม่ก้อยเป็นเพื่อนเป็นแม่ของเพื่อนสนิทเกสนะคะเดี๋ยว ดูซิว่าวันนี้ ไม่มีแม่แอน ชีวิตมันจะยากแค่ไหนเนาะ กินเสร็จแล้วเนี่ยจานชาม
ป๊ามาที่เก็บแล้วป๊า
ก็ไม่มีที่เก็บแล้วเพราะว่าไม่มีใครล้างอีกโอ้
หนูล้างได้นะแต่ว่ากลับบ้านมา
เดี๋ยวเย็นนี้มาช่วยกันล้าง นะไม่รู้วันนี้น้องเกดเอ้ยน้องกายจะออกมาจะ ได้กลับบ้านหรือเปล่า
ป๊า เย็นนี้เราเรียนพิเศษไม่ใช่เหรอ
ใช่ ไปใส่ถุงเท้ารองเท้าดีกว่าไปโรงเรียนแล้ว สรุปไม่ให้มัดจริงอ่ะผมอ่ะ เอาคาดผมกันเสกันเหนียวไหม
ลืมไปบ้านอาม่า
อ้าวทำไมเอาไหมป๊ามัดให้
ไม่เอา
ดูสิไม่มีความไว้วางใจเลยอ่ะใส่รองถุงเท้าเร็วๆ 6:50 ออกจากบ้าน วันนี้ไม่มีน้องกายก็ออกสายหน่อยได้เพราะว่า ไม่ต้องข้ามสะพานสาทร
น้องกายก็อยู่บ้านสามบาทไม่ชอบเล่น
ไหนเกสไปไหนแล้ว เกสไปไหนอ๋อนอนยาวอยู่ข้างหลังอ๋อ
โอ้ยสบาย
เดี๋ยว วันนี้ก็ สบายหน่อยตรงที่ว่าส่งแค่คนเดียวไม่ต้องส่งถึง2 คน เดี๋ยวนี่น้ำยังไม่อาบเลยล้างหน้าอย่างเดียวก็มาก่อน เดี๋ยวกลับบ้านแล้วค่อยไปอาบน้ำใหม่อีกทีนึง <laughs> เอาละ 7:12 ถึงโรงเรียนแล้วน้องเกสค่ะตื่นค่ะ เกส ตื่นโลกตื่น ถึงโรงเรียนแล้วเตรียมตัวลงแล้วโอเค bye bye ค่ะเจอกันเย็นนี้นะ ไม่สายประสบความสำเร็จ <laughs> ไปเรากลับบ้านไปอาบน้ำเดี๋ยววันนี้มีภารกิจอีกเพียบ ส่งน้องเกสเสร็จก่อนเข้าบ้านก็ แวะกินข้าวหมูทอดจ้า หมูทอดกินข้างถนนง่ายๆนี่แหละ30 บาท อร่อยเจ้านี้ทอดดูร้อนๆ ขอตัวกินก่อนนะ8 โมง ถึงบ้านแล้ว อยากจะนอนต่อสักงีบแต่ว่า งานมันเยอะจังเลยเดี๋ยว ขอตัว นั่งทำงานก่อนแล้วก็แป๊บหนึ่ง นั่งหน้าคอมทำงาน แล้วก็ดูซิว่าจะนอนต่อได้สักชั่วโมงไหม อยากจะงีบจังเลยแต่วันนี้มีนัด ทีมงานไว้ตอน 10 โมง 11 โมงคุยเรื่องตัดต่อนะครับตัดต่อคลิป ก็ อยากออกกำลังกายด้วย อยากออกกำลังกายด้วยไม่ได้ออกกำลังกายนานแล้วอ้วน ก็ อย่าเพิ่งอาบน้ำเลยงั้นทำงานกับแป๊บหนึ่งเผื่อได้งีบเสร็จค่อยอาบน้ำ ตัดมาช่วงบ่ายแล้วนะพอดี ช่วงเช้าๆเมื่อกี้ยุ่งอาบน้ำเสร็จแล้วก็เคลียร์งานนู่นนี่นู่นนี่ลืมถ่ายคลิป <laughs> นี่มาออฟฟิศลูกค้าให้ดูออฟฟิศลูกค้า โอ้โหออฟฟิศวันนี้มาเก็บเงินลูกค้ามาวางบิล แล้วก็เนี่ยมาเจอโอ้โหออฟฟิศมีโต๊ะปิงปอง มีโต๊ะสนุกด้วยมีนี่ที่เก๋มากเก๋มากพาไปดู เฮ้ที่นี่นะฮะ เขามีแบบสไลเดอร์ลงมาถ้าใครแบบ เรียกไงอ่ะขี้เกียจลงบันไดอ่ะจริงบันไดมีนะแต่ว่า ถ้า <laughs> ลงให้เก๋ลงเนี่ยสไลเดอร์ <laughs> อ่ะนี่พ่ออินหมดธุระตรงนี้แล้ว ก็เคลียร์เรียบร้อยเดี๋ยวจะไปรับน้องเกดแล้ว ไปรับน้องเกดที่โรงเรียน เดี๋ยวไปรับน้องเกดแล้ว ตอนนี้รับน้องเกดเรียบร้อยค่ะ จะไปเรียนพิเศษต่อ แต่ไปไม่ได้ค่ะ
บายบาย
<laughs> ทำไมอะเกดเราไปต่อไม่ได้เพราะว่า
มีรถขวางรถเรา
นี่ อันนี้รถเรา รถเบนซ์นะเนี่ยรถเบนซ์คันนี้ ส่วนมีรถมาจอดขวางนี่อันนี้แล้วก็ใส่เกียร์ไว้ แล้วเราจะไปยังไงอะจอดขวางทีทำไมไม่รู้จักใส่เกียร์เอ็นไว้ แล้วชาวบ้านจะไปยังไงต่อดูสิ นี่ก็สายแล้วเนี่ยอยากจะไปออกแล้วเนี่ยออกไม่ได้อีกโอ๊ย ทำไง นี่รปภ.ก็หาอยู่นะแต่ว่า โอ้ไม่รู้ว่าอยู่ไหนนะ แย่เลย เกสในรถเรามีขวานไหม มาสับออกข่าวไหม มาแล้วมาแล้ว อันนี้เป็นจระเข้ไว้ ปราบรถล็อกล้อโดยเฉพาะเลย แต่ว่าเขาจะเข้าได้หรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวเขาลองดู โอ้ยจะได้ไปไหมเนี่ย เขาว่ามันไปไม่ถึงอ่ะใช้ไม่ได้อีก ถึงไหมฮะ โอ้
โอ้ โอ้ดออาดอ
อ๋อ ทำไงวะเกตไปไม่ได้
เจ๊ระวังไอติมละลาย
ตอนนี้1 ชั่วโมงผ่านไป สงสัยไม่ได้เรียนแง่เลยเกต
หนูข้ามการเรียนเรา
โอ้ยมันจอดรถอย่างนี้เกตอดเรียนเลย
เกลียดคนที่ทำมากๆเลย
ไม่รู้จะต้องรออีกนานแค่ไหน มาเลื่อนและเป็นผู้หญิงเว้ยเสียเวลา1 ชั่วโมงน้องเกดไปเรียนช้าเลย
นิสัยไม่ดี
นิสัยไม่ดีจริงๆขับรถเนี่ยจอดรถเนี่ย จอดขวางคนอื่นใส่เกียร์พี เฮ้ยน่าโมโหมากแต่ว่า เดี๋ยว วันนี้สงสัยไม่ได้นั่ง BTS แล้วขับรถไปนะ
อือหือ
รีบไปซิ่ง
ซิ่งป๊าป๊าซิ่ง
มาส่งน้องเกด เรียนก็สายไปบ้างแต่ว่า ก็ยังดีนี่น้องเกดมาเรียนที่ Ivy Prep นะคะถ้าใครยังไม่เคยดู วิดีโอรีวิวก็ลองหากันไปดู นี่น้องเกดก็เรียนอยู่นี่เห็นไหมคุณครูพัฒน์ คือโรงเรียนเนี้ย บอกเลยว่า คือเขา เล่นน่ะเขาเรียนผ่านความสนุกอย่างเงี้ย สถานที่ก็ดีแล้วก็ เขาฝึกให้เด็กคิดแล้วก็ สนุกกับภาษาไม่ใช่แบบมันท่องจำท่องจำอย่างเงี้ย คือ ค่อนข้างที่นี่ค่อนข้างดีจริงๆแล้วน้องเกดก็ชอบมากแล้วก็ เขาไม่อยากกลับบ้านเลยอ่ะโอ้ถ้า คุณพ่อคุณแม่คนไหนดูอยู่นะหรือน้องๆคนไหนที่แบบเอ้ยอยากจะพัฒนาภาษาอังกฤษ เขาก็มีคลาสตั้งแต่เด็กเล็กยัน คนเตรียมตัวเข้ามหาวิทยาลัยเลยอ่ะแบบอายุแบบ14 15 16อะไรเงี้ยหรือว่าคนที่แบบเอ้ยเรียนโทหรืออะไรก็มาเรียนที่นี่ได้ก็ พ่ออินว่าดีมากที่นี่แล้วก็ ฝึก ขบวนการคิดทักษะการคิดอะที่เด็กไทยเราขาดแคลนอะ ท่องจำท่องจำนี้ไม่เอาคือแบบ อย่าท่องต้องเข้าใจแล้วก็สนุกกับมัน เดี๋ยววันนี้มีให้แอบดูนิดนึงนะ
Do you like living in an apartment? It's small, but it's
เด็กๆของเล่นทั้งนั้นเลย
More than here. Bigger than this? Bigger than this room?
Bigger than this
เรียนเสร็จแล้วเป็นไงวันนี้สนุกไหม นะเรียนกับคุณครูพัฒน์เนาะวันนี้ไอวี่เป๊ปนะครับสนุกทุกทีที่มา แล้วก็ตอนนี้เราก็กินข้าวก่อนจะกลับบ้านแล้ว คิดว่าเป็นวันที่เหนื่อยมาก ปกติจะมีหม่าม้าช่วยเนาะ ทำอะไรสักอย่างเนี่ยหม่าม้าหายไปเลยป๊าป๊าเลยต้องทำเองทั้งหมด
มันไม่มีเวท
ข้าวปลาก็ต้องซื้อ <laughs> อ่ะโอเค
เองไม่เป็น
โอเควันนี้นะปิดคลิปก่อนดีกว่านะแล้วก็ ไม่มีหม่าม้าสักคนนี่ไม่ดีเลย เนาะคิดถึงน้องกายด้วยอ่ะบ๊ายบายค่ะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย